ด้วยกุสุมาเธอรู้ไหมว่าพี่รักเธอมากแค่ไหนกุสุมา
ก็พอรู้อยู่บ้าง
ต้องตอบ
ถ้าพี่ไม่รักกุสุมานะ
โอ้โห รักมาก
พี่ไม่อุ้มมาเหนือปั้นกุสุมาหรอก แต่ว่าเพราะว่าพี่รักกุสุมาไง
รักมาก รักมาก
พี่อะเลยอุ้มมันปั้นกุสุมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรพี่ค่ะ
เอาไม่มีอะไรพี่ค่ะ
ใครเล่นหัวกู
ไม่มีอันตรงนี้มันดวงวิญญาณเพราะแถวนี้มันเป็นลานประหารพวกท่าน
โอ๊ต ใช่ใช่ใช่อาจจะเป็นพวกวิญญาณคนอื่น
ผีจับหัวเข้าไปแล้ว
นั่นไงผีจับหัวแล้ว
แล้วมันจะขึ้นมายืนข้างบนได้ไง
เอาทำไมอะพี่ครับ
แล้วมันมามาใกล้
เออ
กูสุมาเนี่ยพระมเหสี
ยืนยืนยืน ยืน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 
อ๋อใกล้ไปเหรอ
ลงไปข้างล่างเลย
อ๋อเอาไป
ยืนเฉยๆพี่นะ
ไปข้างล่างอย่างนี้เลย
เออขอได้ชาพระบาท
ไอ้ของยามึงอีกคนนึง
เออเดี๋ยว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 ยืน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 
เข้ามาใกล้ได้เนี่ย
ยืนยืนยืน
กูสุมาเนี่ย
เออเออเยี่ยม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 
โคนไว้โคนไว้โคนไว้
เออนิดเดียวนิดเดียว
เหมือนไหมพวกท่าน
เหมือนเนี่ยเดี๋ยวเช็คก่อนว่าแข็งแรงดีหรือเปล่า
โอ้ยแข็งแรงพี่ค่ะเออแต่ถ้าเกิดตรงไหนมันนิ่มๆก็คือว่ามันยังไม่แห้งดี
ไปช่วยเช็คมานะ
เพราะว่า
เช็คงานก่อนว่าละเอียดดีไหมเดี๋ยว
อีตอนปั้นน่ะฝนมันตกลงมาด้วยพี่ค่ะ
ได้ได้
แขนขาดไปเนี่ยพวกมึงตายเลยนะ
อ่า พระองค์ลองลองเคาะๆดูก่อน
ตอนนั้นยังไม่ค่อยแข็ง
อืมยังช่วงหน้าใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
แข็งแรงดี แต่แต่ตอนนี้นิ่มยังนิ่มจัด
เราจะเน้นช่วง
ยังแบบข้อต่อคออยู่เลยตัวนุ่ม
อ๋อ มันก็มันจะมีตรงตรงส่วนที่
อะไรมันยังไม่แห้งเหรอ
มันยังไม่แห้งเพราะโอ้โหมีสามชั่วโมงพวกท่าน
อ่า
เฮ้ยเพิ่งเหมือนกัน
มันจะแห้งเป็นบางจุด
เหรอ
โอ้โห
อันนั้นคานพอคำน้ำหนักช่วงตัวพวกท่าน
เสียง เสียงไม่คานหักนะ
เป็นคาน
ไปตีเอากระเทียมก็แล้ว
ลองไปชั้นหนึ่ง
เสียงเป็นเป็นยังไง
อืม
โอ้โห
เนี่ยเอ๊ะทำไมตรงนี้มันแห้งมันดังแกรก
มันเป็นคานพวกท่านช่วงนั้นมันใช้ข้อต่อเหล็กค้ำไว้
อ่า มันเป็นเสาหลักของหุ่นไหมอะค่ะ
ใช่ใช่พี่
เอ้ยเนี่ยมันอยู่ในร่มผ้ามันจะไปเน้นตรงนี้ทำไมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โห
เฉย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 
เนี่ยวันหลังไม่ต้องไปตรงนี้มันอยู่ในผ้าใช่ไหมคนไม่เห็นอยู่แล้ว
อ่าพี่ค่ะ
มันไม่จำเป็น เข้าใจไหมฮะ
โอ้โห
เข้าใจไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยฮะ
มึงจะประคองทำไมมึงยืนเฉยๆดิ
ไปโดนน็อต
เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจเข้าใจเขาอยากเข้าใจ
วันหลังไม่ต้องไปเน้นแล้วตรงนี้เดี๋ยวไปเน้นตรงขาตรง
พระเจ้าค่ะ
เออพี่ค่ะ
แขนเอาตรงคอไปแล้วบางที
โอ้โห
เฉยเฉยเฉย
เฮ้ย
เกิดว่าแขนขาดไปเนี่ยไม่ได้เดินว่างงานคิดให้มันดี
ยังมีจับไปตี
แหมเด้งรับเลย
ไอ้นี่สู้ด้วยเว้ย
เฮ้ยดูดูก่อนนะ
ๆเฮ้ย
จัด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 
ข้าวอ่ะ
เอาข้าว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 
กูมายังไม่ได้กินข้าวเลย เออต้องให้เรียกหาด้วยเหรอเร็วๆเอาข้าวมาไอ้ก็จะมาหิวใช่ไหมจ๊ะ
มาแล้วพระองค์ท่าน
รอแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ป้อนข้าวให้รีบเลยนะ
อะโทษ.